รู้หรือไม่แค่การแกะของขวัญก็สามารถทำให้คนจากต่างวัฒนธรรมรู้สึกช็อกได้ เพราะสิ่งที่เราคิดว่าสุภาพอาจไม่เหมาะสมในสายตาของคนอีกคนหนึ่ง และวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างสถานการณ์การพบกันทางธุรกิจระหว่างคู่ค้าจากต่างวัฒนธรรม ซึ่งความแตกต่างด้านวัฒนธรรมอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในการสื่อสารได้ ในสถานการณ์นี้ การกระทำบางอย่างเกิดจากความเคยชินของเราเอง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติอาจไม่เหมาะสมในมุมของอีกฝ่าย แม้เราจะไม่มีเจตนาไม่ดีเลยก็ตาม
เอ๊ะ ปกติเขาเปิดกันต่อหน้าเลยเหรอ
ในวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นนั้น การแกะของขวัญทันทีที่ได้รับอาจถูกมองว่าไม่สุภาพ หรือเหมือนให้ความสำคัญกับของมากกว่าคน นี่เป็นตัวอย่างของความแตกต่างทางวัฒนธรรมซึ่งถ้าไม่เข้าใจอาจทำให้การสื่อสารทางธุรกิจเกิดความเข้าใจผิดได้ ดังนั้น ถ้าเราอยากหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด หรือไม่อยากเผลอทำอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดี สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง คือการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมของเขาไว้ล่วงหน้า แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม เช่น มารยาทพื้นฐาน วิธีการพูด วิธีการแสดงออก หรือพฤติกรรมที่ควรทำและไม่ควรทำ เพราะการรู้ก่อนช่วยให้เราปรับตัวได้ง่ายขึ้น และเป็นการแสดงความเคารพต่ออีกวัฒนธรรมหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แค่ลองเปิดใจเรียนรู้และพร้อมเข้าใจความแตกต่างก็เพียงพอแล้ว